สวัสดีค่ะ ส่องสิบหวยมาแรง เลขเด็ดก่อนหวยออกในวันพรุ่งนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยหวยไทยรัฐกันเลยค่ะ งวดนี้เจ็ดมานะคะ ตามด้วยสี่ สอง แปด หนึ่งค่ะ จับคู่กันนะคะ ตามมาด้วยคอหวยนะคะ ต้นตะเคียนค่ะ หลังงวดก่อนนะคะ เลขผุดวันครูนะคะ ให้สองตัวตรงๆเลยค่ะ งูจงอางนะคะ ยาวห้าเมตรนะคะ เชื่อเจ้างูเจ้าที่นะคะ มาให้โชค แม่นะคะ คลอดลูกในร้านแตงโมค่ะ เผื่อลูกน้อยมาให้โชคนะคะ ตามมาด้วย เจ้างูเหลือมสองผัวเมียค่ะ เชื่องนะคะ จอมปลวกรูปคนค่ะ คล้ายกุมารนะคะ แล้วก็ตามด้วย สิบ อันดับเลขดังขายดีค่ะ วัดสว่างอารมณ์นะคะ หนึ่งหกแปดเจ็ดสองห้าสองเจ็ด นะคะ แปดหนึ่งสาม สามสองหนึ่ง เลขอ่างน้ำมนต์นะคะ สองหนึ่ง เนาะ แล้วก็เลขคุณมนต์สิทธิ์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะคะ